โรงเรียน Ban Huathong อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง ที่ตั้งถนนแวนทุ่งหล่ม หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งผาสุก อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด ห้า หมู่บ้านได้แก่ Ban Huathong หมู่ หนึ่ง บ้านทุ่งควบหมู่ สอง บ้านไร่แสนสุขหมู่ สี่ บ้านหัวทุ่งใหม่หมู่ ห้า และบ้านใหม่เจริญหมู่ เจ็ด โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายเพิ่มพูนเตชะแก้ว โรงเรียน Ban Huathong เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับปฐมวัย เปิดสอนในชั้นอนุบาล สอง จำนวน หนึ่ง ห้อง มีนักเรียนจำนวน สิบสาม คน ชั้นอนุบาล สาม จำนวน หนึ่ง ห้อง มีนักเรียนจำนวน สิบสอง คน รวมจำนวนนักเรียนในระดับปฐมวัยทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบห้า คนระดับชั้นประถมศึกษาเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หก ห้อง มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน รวมนักเรียนโรงเรียน Ban Huathong ทั้งสิ้นจำนวน เก้าสิบหก คน มีข้าราชการครูในระดับปฐมวัยจำนวน หนึ่ง คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หก คน ครูอัตราจ้างระดับปฐมวัยจำนวน หนึ่ง คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน และภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมมีบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาทั้งสิ้นทั้งหมด สิบเอ็ด คน
วิสัยทัศน์โรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามมาตรฐานหลักสูตร มุ่งเน้นความปลอดภัย มีคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี
โรงเรียน Ban Huathong มีแนวทางการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ที่มุ่งให้ผู้เรียนได้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อที่จะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนต่อยุคสมัยแห่งการปรับตัวที่รวดเร็ว โดยที่ผู้สอนมีบทบาทในการกระตุ้นความสนใจ โดยการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน และคอยให้ความร่วมมือสนับสนุน ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ผ่านทักษะการอ่าน การเขียน การคิด คำนวณ เพื่อเป็นทักษะพื้นฐาน และในการประกอบสร้างความรู้ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการสืบค้น รวบรวมข้อมูลที่ได้ศึกษามาและนำข้อมูลนั้นๆประกอบสร้าง สังเคราะห์โดยผ่านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ไม่โดนชักนำได้ง่าย และเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน องค์ความรู้ ผลิตภัณฑ์ โรงเรียน Ban Huathong ได้จัดกิจกรรมตลาดนัดหัวทุ่ง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนรู้จักคิด เรียนรู้ ทำงาน แก้ปัญหา สื่อสาร และร่วมมือทำงานได้อย่างมีประสิทธิผล อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีทักษะอาชีพในการดำรงชีวิต โดยมีกระบวนการดำเนินกิจกรรม เชื่อมโยงกับกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการดังนี้ หนึ่ง การสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน ในระดับปฐมวัย ได้ดำเนินกิจกรรมสานความรู้เชื่อมโยงชุมชน โดยมีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ซึ่งเนื้อหาจะเกี่ยวกับอาชีพในท้องถิ่น ในระดับประถมศึกษา ได้ดำเนินกิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพในท้องถิ่น และกิจกรรมชุมนุมต่างๆ สอง การสนับสนุนให้นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ นำมาพัฒนาสร้างสรรค์งานต่อ โดยการสืบค้นหาความรู้เพิ่มเติม ดำเนินการจัดทำโครงงานตามความสนใจ โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก ทางด้านการใช้เทคโนโลยีการสืบค้น และที่ปรึกษาในการแก้ไขปัญหา สาม การนำเสนอผลิตภัณฑ์จากโครงงานตามความสนใจ ทำการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในกิจกรรมตลาดนัดหัวทุ่ง ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิธีการปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ด้านผู้เรียน Best Practice เรียนเล่นเป็นโครงงานในการดำเนินการตามโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ได้นำกระบวนการสืบเสาะตามแนวทางการทำโครงงานของบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย มาปรับประยุกต์ และสร้างเป็นกระบวนการใหม่ในการทำโครงงานระดับประถมวัย โรงเรียน Ban Huathong โดยมีกระบวนการของโครงงานมี สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง จุดประกายความคิด ขั้นตอนที่ สอง สะกิดให้ถาม ขั้นตอนที่ สาม ติดตามความรู้ ขั้นตอนที่ สี่ เล่าสู่กันฟัง Best Practice การจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning ด้วยวิธีการสอนแบบ อี ดี พี Engineering Design Process หรือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง สเต็ม ศึกษา มีกระบวนการขั้นตอน สี่ ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กำหนดปัญหาหรือความต้องการ ขั้นตอนที่ สอง การหาแนวทางแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ สาม การลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนที่ สี่ การทดสอบและประเมินผล การปฏิบัติที่เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ระดับประถมศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ด้านผู้เรียน Best Practice การจัดกิจกรรมสืบเสาะเกี่ยวกับร่างกาย ระดับประถมศึกษา ในการดำเนินการตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย มีกระบวนการดำเนินกิจกรรมดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กระตุ้นด้วยคำถามสถานการณ์ ขั้นตอนที่ สอง เด็กออกแบบวิธีการหาคำตอบ ขั้นตอนที่ สาม เด็กลงข้อสรุป ขั้นตอนที่ สี่ การสืบเสาะแบบชี้แนะ มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา Best Practice โรงเรียนต้นแบบสุขบัญญัติแห่งชาติ มีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง P Plan ขั้นตอนที่ สอง D Do ขั้นตอนที่ สาม C Check ขั้นตอนที่ สี่ A Action
ผู้ชาย อย่าผิดกฎครู